ท่านผู้ชมครับ อาวุธลับสำคัญเลย Wedge นะครับ lob เท่าไหร่ก็แล้วแต่เป็นอาวุธสำคัญของนักกอล์ฟทุกประเภท จะโปรจะ am นะฮะระยะต่ำกว่าร้อยนะครับ เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องซ้อมเยอะ แล้วก็ควรจะต้องมีวิธีเอาไปเล่นด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดมีอยู่สองวิธีนะครับที่จะแนะนำก็คือว่า finesse swing นะครับการตีเพื่อคุมให้แม่นยำนะครับกับอีกอันนึงจะเป็น drill ของแซคจอห์นสันนะครับเอาไปฝึกเล่น Wedge เอาไว้ อันแรกนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าการตี Wedge เนี่ยครับเราไม่ต้องการระยะไกลถูกไหมเราต้องการความแม่น เพราะฉะนั้นเกลียวเอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการสร้างในการตีความแม่นไม่จำเป็นนะครับ ปกติเรา บิดลำตัวบิดสะโพกเข้ามานะครับ ให้ตึงสะโพกขวาอาจจะหยุดละตึงนิดนึงนะครับ หลังจากนั้น ตัวเราอาจจะไปยกต่อนะครับ เพื่อให้มีความต่างกันระหว่างช่วงล่างกับช่วงบนสร้างเกลียวนะฮะสร้างแรงนะฮะแต่เน้นอีกทีว่าเราไม่ต้องการในการตี Wedge ให้แม่น เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างล่างผมหมุนสุด ข้างบนผมก็อาจจะสุดพอละเพราะผมไม่ต้องการสร้างเกลียวต่อ ผมต้องการความแม่นนะครับ หลังจากนั้นพอขึ้นวงสวิงไปนะครับ ข้างล่างเราหมุนสุดแล้วข้างบนเราสุดแล้วพอละไม่ต้องไม่ต้องการสร้างเกลียวข้อมือเรา cock ละ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการความแม่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องการให้ข้อมือใช้เยอะ ผมก็จะล็อกข้อมือเอาไว้ลักษณะนี้ แล้วพยายามใช้ลำตัวเป็นตัวที่หมุนผ่านไปใช้ช่วงล่างให้น้อยนะครับ แล้วก็พยายาม control ลูกให้เข้าเป้า อันนี้สมมุติว่าผมเล็งไปที่ป้ายร้อยหลาแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเราจะแม่นขนาดไหนอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ต้องการเกลียวเยอะ ไม่ต้องการตีแรง เราต้องการความแม่นนะครับ cock ข้อมือค้างไว้แล้วก็หมุนหน้าอกหมุนลำตัวผ่านไป ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้แหละจะทำให้เราตี Wedge ได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ คือการลดความแรงออกไปทั้งหมด ใช้แต่ความแม่นเข้ามานะครับ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่สองก็คือเป็น drill ของแซคจอห์นสันนะครับแซคจอห์นสันเนี่ยหลากหลายคนเนี่ยจะเห็นเลยว่า เวลาเขาตีนะครับ คือด้วยความที่แซคจอห์นสันเป็นคนจับ grip strong อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาพยายามโฮข้อมือไว้โฮหน้าไม้ไว้ ลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตว่า ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ ตอนที่เขาส่งไม้เนี่ย แทบจะยืดตึงออกไปลักษณะนี้เลย แล้วสังเกตดูว่าหน้าไม้เนี่ย square มาก ไม่มีอาการพลิกเยอะเลยนะครับ นี่คือ drill ของแซคจอห์นสันเพราะฉะนั้นเราจะพยายาม ยืดตึงออกไปลักษณะนี้จบไม่ต้องเต็มวงนะครับ แบบแซคจอห์นสันมันทำให้เรา control ลูกให้เข้าเป้าได้แม่นยำขึ้น ลักษณะนี้ลองดูนะครับ นึกถึงแซคจอห์นสันไว้ครับ อ่า นี่เข้าเป้ากว่าอีกนะฮะ ลักษณะนี้ เพราะนั้นลองเอาไปทำดู มันอาจจะมีวิธีที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นวิธีหนึ่งหรือวิธีที่สอง แต่ว่าถ้ามัน work วิธีใดวิธีหนึ่งนะฮะ ลองเอาวิธีนั้นซ้อมแล้วเป็นลูกเด็ดของคุณครับ ตี Wedge สำคัญมาก ลองไปทำดู